You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have.
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันหยุดชดเชย วันวิสาขบูชา ตรงกับวันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคม พศ 2565 เราไปชมฟุตบอลแมตช์พิเศษพัฒนาฝีเท้ารุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี ที่สนามราชครามสปอร์ตคลับ อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยนาคประดิษฐ์จูเนียร์ชุดเสื้อสีแดงกางเกงดำพบกับทีม 50 จากจังหวัดนนทบุรี ชุดเสื้อสีฟ้ากางเกงดำไปติดตามบรรยากาศการแข่งขัน ในสนามพร้อมๆกันครับ
วันนี้
ครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างกับฟอร์มการเล่นของลูกทีมทีม 50 จากจังหวัดนนทบุรีครับ
ก็อื่นก็ขอบคุณนะครับที่ทีม อะคาเดมี่นาประดิษฐ์ครับที่ให้ทีมให้เกียรติกับทีมมาร่วมแข่งขันฟุตบอลในนัดนี้ครับ เราบอกว่าทีมฟุตบอลทีมเราเตรียมทีมกันมา ก็นานพอสมควรครับแต่ส่วนใหญ่เราก็จะเอาจากโรงเรียนหลายๆโรงเรียนนะครับ มารวมตัวกัน แล้ววันนี้ต้องขอชื่นชมนะว่าทีมนาประดิษฐ์นะครับ มีการเล่นฟุตบอลได้ โดดเด่นมากแต่เรายอมรับว่ารูปแบบการเล่นการเตรียมทีมเนี่ยการซ้อมจะได้เปรียบ ที่ดีกว่านะครับแต่ก็มีโอกาสนะครับถ้าชุดนฤบดินทร์มีการซ้อมดีๆก็สู้กับทีมได้ ก็ผลวันนี้ก็พอใจกับลูกทีมครับเพราะวันนี้เป็นการอุ่นเครื่องครั้งแรกของเราด้วยนะครับแล้วก็ได้มีการต่อบอลเซตบอลตามรูปแบบที่เราซ้อมไว้นะครับถือว่า พอใจครับพอใจกับเกมแมตช์นี้มากเลยครับ
แล้วต่อไป คิดว่าชุดเนี้ยจะดันทีมไปให้อยู่ในระดับของจังหวัดได้ไหมครับ
จริงๆแล้วการทำทีมชุดนี้เราไม่ได้เน้นถึงเป็นทีมเวิร์กนะครับไม่ได้เป็นทีมเราเอาเด็กแต่ละคนที่ลงไปซ้อมเนี่ยไปเล่นกับทีมอื่นๆแต่ละทีมให้เข้าขากับทีมอื่นได้ครับเอาประสบการณ์ต่างครับเราอาจจะไม่ได้เป็นทีมของเราเป็นทีมนะแต่เราจะเอาเราเน้นเด็กแต่ละคนไปอยู่สโมสรหรือไปอยู่ตามโรงเรียนนะครับอยู่ตาม มีโอกาสและทีมชาติถ้าถึงได้เราก็พยายาม พาไปสู่บอลเลือดให้ได้ครับ
ครับแล้วหลักๆแล้วน้องๆจากชุดเนี้ยมาจากโรงเรียนไหนดังหรือมาจากสโมสรได้บ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็มีจากสุสศักดิ์มนตรีบ้าง ปทุมคงคานะฮะสงขลานนทบุรี นะก็จะเทพศิรินทร์นะครับหลายๆทีมรวมๆกันครับ
ครับขอบคุณ